คุณเชื่อไหม ว่าสุนัขตัวหนึ่ง เฝ้าหลุมศพเจ้านายตลอด 12 ปี นี่คือเรื่องจริงของกาปิตัน ในปีคศ 2006 มิเกล กุสมาน ชายชาวอาร์เจนตินา เสียชีวิตอย่างกระทันหัน กาปิตัน สุนัขพันธุ์ German Shepherd ของเขา หายออกจากบ้านไป หลายวันต่อมา ครอบครัวพบว่า มันไปนอนอยู่ข้างหลุมศพเจ้าของที่สุสาน ทั้งที่ไม่มีใครเคยพามันไปที่นั่นเลย ตั้งแต่นั้น กาปิตันเลือกที่จะเฝ้าหลุมศพทุกคืน ไม่ว่าลม ฝน หรือความหนาวเย็น มันก็ไม่เคยหายไปไหน ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่สุสานต่างคุ้นเคย พวกเขาช่วยดูแล ให้อาหาร แต่กาปิตันก็ยังกลับมาหาหลุมศพเสมอ กว่าหนึ่งทศวรรษผ่านไป กาปิตันยังคงนอนเฝ้าตรงนั้น จนในที่สุดมันได้จากไปอย่างสงบที่ข้างหลุมศพเจ้านาย นี่คือกาปิตัน สุนัขผู้ซื่อสัตย์ตลอดกาล